เดี๋ยวนี้คุณธวัฒน์นานๆทีถึงจะได้มาออกรอบ งานยุ่งเหรอครับ
ครับช่วงนี้ผมกำลังหารือกับก.ล.ต.เรื่องจะระดมทุนเพื่อขยายกิจการอยู่ครับ เลยต้องใช้เวลากับการเตรียมการต่างๆและศึกษาข้อมูลมากหน่อย
เอ๊ะก.ล.ต.ที่ว่านี่คือตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็นคนละหน่วยงานกันเลยก.ล.ต.คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เป็นองค์กรของรัฐที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ให้ทำหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาและกำกับดูแลตลาดทุนไทยทั้งระบบโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดทุนนี้ด้วยครับ
อ้าว เห็นชื่อมีคำว่าตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตลาดเพื่อการซื้อขายหลักทรัพย์เช่นหุ้น ส่วนก.ล.ต.จะทำหน้าที่ดูแลทั้งตลาดทุนไทยและดูแลให้ตลาดหลักทรัพย์มีระบบการซื้อขายชำระราคาและส่งมอบหลักทรัพย์อย่างเรียบร้อยเพื่อให้ผู้ลงทุนมั่นใจว่าจะได้รับหลักทรัพย์หรือเงินค่าขายในจำนวนและภายในเวลาที่ถูกต้อง
อ๋อ เข้าใจละ หน่วยงานหนึ่งเป็นตลาดสำหรับซื้อขาย อีกหน่วยงานหนึ่งดูแลภาพรวมของตลาดทุน ก็ดีนะ
และก.ล.ต.ก็ยังมอบหมายให้ตลาดหลักทรัพย์ทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการตรวจสอบติดตามความผิดปกติต่างๆในการซื้อขายหลักทรัพย์ที่เป็นการเอาเปรียบผู้ลงทุนอื่นๆด้วยนะครับเช่นปั่นหุ้น โดยถ้าตลาดหลักทรัพย์พบความผิดปกติก็จะส่งเรื่องมาให้ก.ล.ต.ทำการตรวจสอบในเชิงลึกและลงโทษผู้ทำผิดต่อไป เพราะก.ล.ต.มีหน้าที่ดูแลตลาดทุนไทยและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนครับ
งั้นถ้าผมสนใจจะลงทุน ผมก็มั่นใจได้สินะ ว่ามีหน่วยงานของรัฐมาช่วยดูแลให้
มั่นใจได้ครับ
อืม เห็นคุณบอกว่าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับก.ล.ต.มาเยอะ งั้นผมขอถามหน่อย ถ้าเกิดมีการกระทำผิดในตลาดทุนขึ้นมาเนี่ย ก.ล.ต.ทำอะไรบ้างครับ
อ๋อเยอะแยะเลยครับลองเปิดเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเผยแพร่บนเว็บไซต์ของก.ล.ต.ได้เลยครับแต่ไม่ใช่ว่าจู่ๆก.ล.ต.จะจับตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ทันทีนะครับ แต่ละเรื่องต้องมีขั้นตอนและกระบวนการที่ละเอียดรอบคอบตั้งแต่รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานจากหลายบุคคลหลายหน่วยงานและต้องพิสูจน์จนสิ้นสงสัยถึงจะดำเนินการกับผู้กระทำผิดซึ่งก.ล.ต.ก็ต้องทำงานกันอย่างหนักมากเลยครับในแต่ละเรื่องเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในตลาดทุน
โอ้ อย่างนี้นี่เอง ถึงได้ยินว่ากว่าจะลงโทษกันได้ ต้องใช้เวลานานทีเดียว
สำหรับความผิดทางอาญานั้นในหลายๆเรื่องก.ล.ต.จะเปรียบเทียบปรับโดยเงินค่าปรับจะนำส่งให้รัฐแต่หากเป็นเรื่องร้ายแรงที่กระทบประชาชนในวงกว้าง หรือไม่สามารถเปรียบเทียบปรับได้หรือผู้เข้าข่ายกระทำผิดไม่ยอมรับการเปรียบเทียบปรับก.ล.ต.ก็จะกล่าวโทษบุคคลดังกล่าวต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส. แล้วสองหน่วยงานนี้ก็จะพิจารณานำเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป นอกจากนี้ยังมีการลงโทษอีกแนวทางหนึ่ง คือการลงโทษทางบริหาร เช่นภาคทัณฑ์ สั่งพัก หรือเพิกถอนใบอนุญาต หรือการให้ความเห็นชอบจากก.ล.ต.ซึ่งจะใช้กับกิจการหรือบุคคลที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของก.ล.ต.เช่น บริษัทหลักทรัพย์ กรรมการหรือผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ และบริษัทจดทะเบียน ผู้จัดการกองทุน ผู้สอบบัญชี ที่ปรึกษาทางการเงิน รวมทั้งผู้แนะนำการลงทุน
โอ้เข้าใจแล้ว มีหลายแนวทางและหลายขั้นตอนจริงๆ เหนื่อยแทนเลยนะเนี่ย
ผมทราบมาด้วยนะครับว่ายังมีการลงโทษอีกแนวทางหนึ่งคือ มาตรการลงโทษทางแพ่งหรือ Civil Penalty ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการลงโทษให้สัมฤทธิ์ผลมากขึ้นด้วยครับ
เอาเป็นว่าถ้าบริษัทคุณทำอะไรตุกติกแล้วก็ ผมร้องเรียนก.ล.ต.นะ
ได้เลยครับ มีก.ล.ต.ช่วยดูแลตลาดทุน คุณจึงมั่นใจได้ครับ
ได้ยินว่าก.ล.ต.เขาเป็นคนกำหนดราคาหุ้น IPO ด้วยใช่ไหมครับ
ก.ล.ต.ไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา และก็ไม่ได้รับประกันราคาหุ้น IPO ว่าจะต้องสูงกว่าราคาจองเสมอไปนะครับ บริษัทที่ต้องการระดมทุนเองนี่แหละครับ จะเป็นคนกำหนดราคาขายหุ้น IPO ร่วมกันกับที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ โดยในการตั้งราคาขายเป็นเท่าใด ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย รวมทั้งกลไก demand supply ด้วยครับ สำหรับการอนุญาตให้มีการขายหุ้น IPO นั้น ก.ล.ต.จะดูแลให้บริษัทเปิดเผยข้อมูลอย่างครบถ้วน ถูกต้อง เพียงพอต่อการตัดสินใจของผู้ลงทุนครับ
โอ้อย่างนั้นเหรอครับ แหม ผมก็หลงเข้าใจผิดมาซะนานเลยว่าซื้อหุ้นตอน IPO แล้วจะได้กำไรแน่นอน
ถ้าคุณภูมิคิดจะซื้อหุ้น IPO ผมขอแนะนำให้อ่านหนังสือชี้ชวนของกิจการนั้นๆนะครับ เพื่อศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ก.ล.ต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ www.sec.or.th